สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนเนาะวันนี้พี่ภูมินะครับจะเอาข้อสอบอ่าความยากระดับ A level นะครับข้อที่สี่เนาะมาเฉลยให้ดูนะครับมา ข้อนี้นะครับอยากให้น้องทุกคนลองคิดดูก่อนเนาะซึ่งบทนี้เนี่ยเป็นบทที่น้องหลายคนเลือกที่จะทิ้งนะฮะหรือว่าอ่านแล้วก็ทำไม่ได้เพราะมันค่อนข้างยากใช่ไหมเรื่องภาคตัดกรวยเนาะเออ เรามาดูโจทย์กันดีกว่าครับโจทย์บอกว่าวงรีนะครับที่มีแกนเอก <coughs> ไฮไลท์เลยนะครับค่อยๆไฮไลท์ตามไป แกนเอก อยู่บนแกน x อ่าไฮไลท์ยาวเลยนะครับ แกนเอกอยู่บนแกน x แกนโทอยู่บนแกน y ทีนี้นะครับพี่หยุดอ่านเลยหยุดอ่านเลยนะครับแค่นี้ก่อน และโจทย์ถามอะไรน้องดูนะดูการทำโจทย์แบบโคตรเซียนนะครับน้องดูนะ โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าข้อนี้ สมการของวงรีนะครับสมการของวงรีคือข้อใดต่อไปนี้ ทีเนี้ยนะครับน้องเห็นคำว่าวงรีน้องไฮไลท์เข้มๆขอเข้มๆนะเอาวงกลมก็ได้ เนี่ยขอเข้มๆเลย น้องได้ยินคำว่าวงรีน้องนึกถึงอะไรครับ วงรีมีกี่แบบมีสองแบบหนึ่งรีตาม x หรือรีตาม y อ่ะรีตาม x เป็นยังไงครับวาดรูปครับ แฟบ แฟบ ถูกไหม รีตาม x กับรีตาม y อันนี้คือรีตาม x อันนี้รีตาม y คำถามคือเฮ้ยแล้วรีตาม x กับรีตาม y ต่างกันยังไงถ้าเกิดน้องดูแบบเรียนกลับมาดูแบบเรียนก่อนนะ พี่ถ่ายมาให้ด้วย เห็นไหมครับหน้าตาทั่วไปของเขาเนี่ยคืออะไรน้องดู หน้าตาทั่วไปของเขาคือแบบนี้ถูกไหมครับ รูปร่างสมการของเขาเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ อ่าโทษโทษโทษ น้องเห็นไหม ขวามือต้องเป็นหนึ่งแล้วก็มีตัวหารครับคือ a กำลังสองน้องสังเกตนะอันนี้จะเป็นรีตาม x เพราะอะไรครับไอตัวด้านล่างเนี่ย a กำลังสองอยู่กับ x เห็นไหมฮะ a คือครึ่งแกนเอกกำลังสอง a กำลังสองอยู่กับ y รีตาม y อันนี้คือรีตาม y อันนี้รีตาม x พี่เขียนให้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้รีตาม x เพราะว่า a กำลังสองอยู่กับ x รีตาม y เห็นไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นดูแค่ตัวหารก็พอรู้แล้วครับน้องดูเฮ้ยแต่ที่เขาจัดมาให้เนี่ย ด้านขวามือไม่ใช่หนึ่งอ่ะ ก็จับย้ายไปหารย้ายให้หมดเนี่ยย้ายพวกนี้ไปหารย้ายไปหารย้ายไปหารให้เป็นหนึ่งถูกไหมอ่ะน้องดูนะครับ ย้ายไปหาร อันนี้นะครับห้าตัดอันนี้ได้เท่าไหร่ครับ เปลี่ยนรูปใหม่แล้วกันเนาะ พี่ขอเขียนรูปใหม่เลยนะครับ อันนี้อาจจะไปช้านิดนึงนะจริงๆเห็นแล้วตอบได้เลยนะครับก็เป็น x กำลังสองหารด้วยห้าตัดนี้ได้แปดสิบเอ็ดใช่ไหม บวกด้วยอะไรครับ y กำลังสองหารด้วยเก้า สี่ สี่สิบห้าใช่ไหมเก้า สี่ สามสิบหกเออสี่สิบห้าเท่ากันหนึ่งอันนี้รีตามอะไรครับ รีตาม x เห็นไหมเพราะว่า x ใต้ x เนี่ยมากกว่าอันนี้รีตาม x เห็นไหมเพราะว่าหน้าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยมันห้า หน้าสัมประสิทธิ์ y กำลังสองมันเก้าพอย้ายตัวนี้มาหารเนี่ยหารด้วยห้ากับหารด้วยเก้าเนี่ยตัวล่างของ x กำลังสองต้องมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับเออมองอย่างนี้ก็ได้เนาะอันนี้คือมากใช่ไหมอันนี้รีตาม x โอเคนะรีตาม x นะ น้องดูอันนี้นะครับน้องย้ายแปดสิบเอ็ดไปหารเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ออกมาเป็น พี่คิดเลขคร่าวๆเลยนะครับปุ๊บ x กำลังสองหารด้วยเก้า บวกด้วย y กำลังสองหารด้วยแปดสิบเอ็ดหารด้วยห้าใช่ไหมห้าหนึ่งห้า หกเจ็ดแปดสามห้าหกสามสิบหกจุดสองอะไรมากกว่าครับเท่ากันหนึ่ง อันนี้รีตาม y ถูกไหมฮะเพราะว่าอันนี้มากกว่าพี่ไฮไลท์ให้ด้วยนะครับนี่อันนี้มากกว่าเห็นไหมอันนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นอันนี้รีตาม y อันนี้รีตาม y แต่น้องดูนะครับโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าแกนเอก อยู่บนแกน x เลยอยู่บนแกน x เลยนะครับ แปลว่าแกนเอกเนี่ยคือแกนยาวสุดถูกไหม อยู่บนแกน x จะเป็นรูปไหนครับเป็นรูปนี้แน่นอนรูปหนึ่งแน่นอนถูกไหมนี่นี่นี่ก็ใส่แกนเอกให้เขาเลย บับเข้าไปนี่ นี่ไงแกนเอกอยู่บนแกน x ไม่ต้องคิดฮะ นี่คือแกนอะไรอันนี้แกน y ขอโทษ อ่ะเห็นไหม แกนเอก อยู่บนแกน x เลยเพราะฉะนั้น อันนี้ทำไมครับ ก็คือรีตาม x แน่นอนและข้อนี้ไปรีตาม y ได้ไหมไม่ได้น้องก็ตัดทิ้งเลยครับตัดอย่างนี้เลยนะน้องดูนะในห้องสอบ น้องใช้สีแดงก็ได้นะครับเอาสีแดงเข้มๆเลยนะ อ่ะเข้มตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งนะนี่คือตัดทิ้งนะสีแดงคือตัดทิ้งนะกากบาทครั้งหนึ่งด้วยไม่เอาไม่เอา ดูต่อครับ เอาอันนี้ย้ายมาหารใช่ไหม อ่ะ ก็เป็น x กำลังสองหารด้วยห้าสี่ยี่สิบ สี่สิบห้า บวกด้วย y กำลังสองหารด้วยเก้า สามอ่ะเก้าสองสิบแปดเก้าห้าอ่ะ เท่ากันหนึ่งอันนี้รีตามอะไรครับรีตาม x ครับเพราะอะไรครับนี่ไง รีตาม x ถูกไหมเพราะว่า x มากกว่าใต้ x มากกว่า a กำลังสองมากกว่า ตามตามหนังสือเรียนเห็นไหมฮะตามแบบเรียนนะตามแบบเรียนนะอ่ะต่อมานะครับต่อมา ดูตัวนี้ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ x กำลังสอง หารด้วยเก้าหารด้วยยี่สิบใช่ไหมสองจุดนิดๆอ่ะสองจุดนิดๆนะฮะ ก็แบบอ่ะโอเคสองจุดหนึ่งแล้วกันสองจุดหนึ่งอ่ะ บวกด้วย y กำลังสองหารด้วยสี่อะไรครับรีตามอะไรครับ รีตาม y เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ไม่ได้แน่นอนแค่เห็นช้อยเนี่ยพี่ก็รู้แล้วว่าพี่ตัดทันทีเลยแป๊บเดียวใช่ไหมตัดแป๊บเดียวเนี่ยมองโจทย์ปุ๊บเนี่ย พี่ตัดทันทีที่ สองช้อยเลยที่สามกับที่สองกับสี่ผิดแน่นอนไม่ใช่ใช่ไหม เห็นไหมฮะเห็นไหมไปแบบเซียนๆเลยนะครับทีนี้ทีนี้มาดูต่อครับเรารู้แล้วคำตอบข้อนี้ไม่หนึ่งก็สามแหละเพราะว่ามันเป็นรีตาม x พี่ขอเขียนด้วยนะฮะรีตาม x เนาะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือมองโจทย์นะครับอันนี้คือกระบวนการที่อยู่ในใจทั้งหมดนะที่เขียนพ่ออธิบายให้น้องฟังนะครับเพราะฉะนั้นพี่มองปุ๊บเฮ้ยอันนี้ย้ายไปหารเนี่ยข้อหนึ่งใช่พอพอเป็นไปได้ข้อสองไม่ใช่แน่ๆข้อสามพอเป็นไปได้ข้อสี่ ทีนี้น้องไม่ต้องไปคิดต่อเลยครับน้องเห็นอะไรไหม ห้า x กำลังสอง ห้า x กำลังสอง เก้า y กำลังสอง เก้า y กำลังสองมันต่างกันแค่ก้อนหลังน่ะ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ น้องก็แค่มาเช็คต่อมาครับว่าเขาบอกอะไรข้อมูลมาอีก ระยะห่างระหว่างโฟกัสทั้งสองเท่ากับสิบสองอ่ะ จะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าพี่ไม่อะ อืม แต่เขาบอกอะไรอีกครับ นี่นี่นี่อันนี้ แป๊บนึงนะอ่านโจทย์ก่อน จริงๆมันจะใช้ตรงจุดนี้ก็ได้นะใช้จุดโฟกัสเลยก็ได้นะอืมน้องดูนี่นะครับน้องดูนะใช้จุดโฟกัสเลยก็ได้น้องดู ไม่เอาไม่เอาเอาเอา latus rectum ดีกว่า น้องดูนี่นะครับมาเอา latus rectum ง่ายกว่านะครับไม่ต้องมาหมุนอะไรเขาบอกว่าความยาวของคอร์ดที่ผ่านจุดโฟกัสและตั้งฉากกับแกนเอกเท่ากับสิบหน่วย เห็นไหม แปลว่านี่นี่นี่โฟกัสต้องอยู่บนนี้ใช่ไหม ปั๊บนี่ปั๊บนี่โฟกัสใช่ป่ะ เอฟ สอง เขาบอกอะไรครับ เขาบอกว่าเส้นที่ ลากตั้งฉากนะฮะตั้งฉากนะคอร์ดก็คือเส้นเส้นหนึ่ง ผ่านจุดโฟกัสหนึ่งนะจุดไหนก็ได้สักจุดหนึ่งและตั้งฉากกับแกนเอกคือเส้นไหนครับเส้นนี้ไง นี่ใช่ไหม ปั๊บนี่เห็นไหมตั้งฉากเป๊ะเลยตรงนี้ตั้งฉากเห็นไหมครับลากมา ยาวเท่ากับสิบหน่วย สีเขียวเท่ากับสิบหน่วย คำถามของพี่คือว่าไอ้เส้นสีเขียวเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ เส้น latus rectum นะฮะอ่ะ พี่ขอแทนด้วย แอล อาร์ นะครับเท่ากับ latus rectum โอเคไหม ซึ่งความยาว latus rectum เท่ากับเท่าไหร่ครับ แอล อาร์ ถ้าเกิดน้องจำสูตรได้จะจะรู้ว่า สอง บี กำลังสองส่วน A น่ะ น้องก็แค่เอาตรงเนี้ยเนี่ยนะครับนะครับไปเช็คกับข้อหนึ่งกับข้อสาม ว่าเฮ้ยข้อไหนวะเมื่อฉันแทน สอง บี กำลังสองส่วน A แล้วเนี่ยมันเท่ากับหนึ่ง น้องลองดู ดูเช็คข้อหนึ่งเลยครับเช็คข้อหนึ่งเช็คข้อหนึ่งใช้สีเขียวเลยนะครับปั๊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 บ สอง บี กำลังสอง สองคูณด้วย b กำลังสองอ้าว b กำลังสองอยู่ไหนอันนี้คือ a กำลังสองใช่ไหมอันนี้คือ b กำลังสองใช่ไหมตามตามสูตรแม่นี่ไงตามสูตรแม่ตามสูตรแม่ไม่มีอะไรเลยตามสูตรแม่อ่ะ สองคูณด้วยอะไรครับ b กำลังสองเนาะ b กำลังสองคือสี่สิบห้าครับแล้วหารด้วยอะไรครับหารด้วย a ถูกไหม a คืออะไรครับ a คือเก้า เพราะว่าอะไรครับ b กำลัง a กำลังสองแปดสิบเอ็ด a เดียวเท่ากับเก้าถูกไหม เออ เพราะเก้ากำลังสองได้แปดสิบเอ็ด อันนี้ a นะคล้ายๆอ่าโอเคเนาะ ตัดกันครับเก้า ห้า สิบห้า สอง สิบอ้าว เฮ้ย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  สิบกับสิบเป๊ะเลยคำตอบคือข้อหนึ่งน่ะเห็นไหม ป๊าบคำตอบของเรานี่คือคำตอบ จะเช็คข้อสามด้วยก็ได้นะครับอ่ะมาสอง คูณด้วย b กำลังสองครับคือยี่สิบห้า แล้วหารด้วย a ใช่ไหม a คือ root สี่สิบห้าน่ะเป็นไปไม่ได้นะมันไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งน้องสมมุติข้อนี้น้องเหลือเวลาแค่สองนาทีสุดท้ายนะครับอย่างแรกเลยถ้าสมมติน้องจะเดาต้องเดาแล้วเฮ้ยอาจารย์เจิญเก็บแล้วไล่เก็บข้อสอบแล้วต้องเดาแล้ว ทำยังไงดี พี่มองปั๊บเฮ้ยข้อนี้รีตาม x ข้อนี้ไม่ได้ข้อนี้ไม่ได้น้องเดาเนี่ยไม่หนึ่งก็สามนะห้าสิบห้าสิบนะเหมือนโยนเหรียญแล้วนะ ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดน้องมีเซนส์อีกนิดนึงเนี่ยน้องรู้ลาตันเล็กตัมเนี่ยใช่ไหมเท่ากับสอง b กำลังสองส่วน a น้องก็แค่ไปเช็คฮะ ว่าข้อไหน ที่มันลงตัวแต่แต่แต่ถ้าเป็นพี่นะพี่เห็นข้อนี้เนี่ย อันเนี้ยมันลงตัวหลุดหมดเลยน้องเห็นไหมถ้าเกิดจัดรูปเนี่ยอันนี้ลงตัวหมดเลยพี่จะเดาข้อหนึ่งเนี่ยแหละครับถ้าต้องเดาเพราะนี้มันมันมัน a กำลังสองเท่ากับสี่สิบห้าไม่ลงตัวไงมีตัวหนึ่งที่ไม่ลงตัวเห็นไหมเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นสิบได้เนี่ยน่าจะเป็นข้อหนึ่งมากกว่าเห็นไหมฮะนี่คือเซนส์ของเซียนเดาข้อสอบนะครับในห้องสอบนะ ข้อนี้ผ่านนะจบ ง่ายไหม ง่ายใช่ไหมแต่ทำเองทำได้ไหมไม่ได้นะเพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่าหลายคนที่ชอบบ่นว่าทำข้อสอบไม่ทันน้องต้องถามตัวเองครับว่าเราทำข้อสอบไม่ทันข้อสอบมันยากเกินไปหรือเป็นเพราะเราไม่เก่งพอนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ครับเดี๋ยวเจอกันต่อข้อต่อไปครับ